จ้า สวัสดีตอนเช้าๆ อีกเด้อ มื้อนี้ก็เช้า มาตอนเช้ามาสูบเอาอากาศที่บริสุทธิ์ จะซักชวนหมู่พวกเพื่อนฝูงเนาะ มาสูดเอาอากาศที่บริสุทธิ์ มานอนนามื้อนี้นะ มามัดข้าว เก็บข้าวดอ เกี่ยวก็ยังบ่ทันได้แล้วคัก ยังอยู่หม่องเพิ่นล้มเนาะ ก็คือว่าละข้าวปีนี้นะมันแก่ไม่พร้อมเดียว ข้าว กข เป็นแนวนี้สะพอแห้งเนาะ กะยักเพิ่นกะยักพี แก่ไม่พร้อมเดียว หม่องเลยแก่เฮาก็เกี่ยว จะซักชวนมาสูบเอาอากาศที่บริสุทธิ์ มามัดข้าวตอนเช้าแล้วล่ะ อากาศก็กำลังดีพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวแล้วบัดนี้นะ อากาศกำลังดีๆ เย็นสบายสบาย อยู่ท้องไร่ท้องนาเช้ามื้อนี้นะ มาเด้อพี่น้อง มาสูบเอาอากาศที่บริสุทธิ์ เสียงนกเสียงกา กำลังซักโซนเดียวออกไปหาอยู่หากินธรรมชาติของสัตว์เนาะ อย่างที่อันเพิ่นหากินตอนกลางคืน เช่นนกฮูก เพิ่นกะได้กลับเฮาเฮือนเฮาหลังเพิ่น หม่องพักหม่องเซาเพิ่น ส่วนที่อันหากินตอนกลางเว็นกะซักโซนเดียว แจ้วเจ้า แจ้วเจ้า กะทำหน้าที่ของเพิ่นของมันเนาะ ทำเปรียบเสมือนเฮากะไปหาอยู่หากินเนาะ หม่องนั้นหม่องนี้ เพิ่นละว่าละ ไปเมื่อวานนี้ได้ คือละเป็นแนวนั้นว่า มาคิดเบิ่ง เพิ่นก็ซักโซนเดียว แจ้วเจ้า แจ้วเจ้า ตื่นมาแล้ว เสียงนกเสียงกา นี่อยู่ท้องไร่ท้องนา ออกมามัดข้าว ข้าวดอเก็บยังบ่ทันได้แล้ว เมื่อวานก็ฟ้ามืดครึ้ม มื้อนี้ก็มีกระดอ เมื่อวานนี้คือละตก หามีตก จะเฮอตกมาอยู่ฝนกะ จะเฮอเพิ่นเก็บข้าวดอแล้ว เก็บข้าวดอแล้วแล้วล่ะ จะเฮอเพิ่นมาโหยข้าว กข ข้าวใหญ่เฮาเนาะ เครื่องไฮ่ของสวนเฮา เป็นเบ้มาพริกมาอันนั้นกะ เฮาไม่ได้รดแต่อันนั้นกะแห้วหมดแล้วว่ะ ของปุธรรมชาติ ปุเสือสวนเนาะ อันนี้นะอยู่ท้องไร่ท้องนาเด้อพี่น้อง มาสูบเอาอากาศที่บริสุทธิ์ เย็นสบายสบาย กำลังเย็น เอาบรรยากาศท้องไร่ท้องนาให้พี่น้องเบิ่ง เช้ามื้อนี้นะ เป็นตาออนซอนจะได้เสียงนกเสียงหนู แจ้วเจ้า แจ้วเจ้า เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติ อยู่บ้านนอกคอกนาเนาะ เสียงนกเสียงหนู เจียวเจ้าเจียวเจ้าอยู่ มาเด้อ มาสูบเอาอากาศที่บริสุทธิ์นำเด้อ กำลังเย็นสบายสบาย นี่คืออยู่ในเมือง ในเมืองพัดมีแต่มลพิษเนาะ ตอนเช้ามัดสายๆ แล้วล่ะเกี่ยว เห็นถุงเกี่ยวแล้วล่ะ ก็ยัง ก็หลายเติบเนาะ ยังเกี่ยวไม่ทันได้แล้ว มันก็ซ้ำไปซ้ำมา ข้าวต้นอ่อน แต่มานึ่งก็อ่อน ข้าวพันธุ์นี่นะ ออกพรรสมพรรษาเดินก็ค้างแหลมแล้ว จักหน่อยก็ได้เกี่ยวข้าวใหญ่แล้ว ข้าว กข เก็บข้าวดอแล้ว แล้วก็ จ้า คลิปนี้ก็พาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ แค่นี้เด้อ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ